I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม สวัสดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่มีโอกาสได้เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel ครั้งแรก หลักๆแล้วช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel จะเป็นการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของที่ระลึกและก็ของที่สะสมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทำความรู้จักกับเหรียญ กษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีก1เหรียญ1พ.ศ.นะครับซึ่งเหรียญนี้พ.ศ.นี้ต้องยอมรับว่าผลิตมาค่อนข้างเยอะนะครับ ปีพุทธศักราช 2547 สำหรับเหรียญ 15 สตางค์หรือว่าเหรียญ1สลึงปี 2547 นะครับกับจำนวนการผลิตสูงถึง 104 ล้าน 83 830,000 เหรียญ 104 ล้าน 830,000 เหรียญนะครับถือว่าเยอะมากๆกับน้ำหนักนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 1.9 กรัมแล้วก็ความโตของเหรียญหรือว่า diameter ของเหรียญนะครับจะอยู่ที่ 16 มิลลิเมตร ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็ด้านซ้ายมีคำว่ารัชกาลที่ 9 มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญ ก็จะเป็นวัดพระบรม ธาตุนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ครูโด่งตั้งใจจะไปตามหลังเหรียญนะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องไปเที่ยวแล้วก็ไปตามหลังเหรียญด้วย ทีนี้สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ครูโด่งมาพูดถึงนี้คือครูโด่งตามหาสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องมีลองเช็คดูนะครับเผื่อจะมีแบบนี้นะครับถ้าเกิดมีแบบนี้ครูโด่งให้ขั้นต่ำ800 บาทนะครับ700ถึง800 บาทเลยหรือถ้าเกิดสวยๆหน่อยอาจจะถึง 1,000 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับปี 2547 จะเป็นเหรียญ ทองเหลือง ดูนะครับนี่คือความผิดปกติของเหรียญนี้นะครับอันนี้คือเหรียญที่ครูโด่งได้มา เร็วๆนี้เองนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ราคายังไม่สูงนะครับลองดูนะครับ เดี๋ยวครูโด่งให้เพื่อนๆพี่น้องดูเห็นไหมครับนี่ จะสลับให้เพื่อนๆพี่น้องดูนะครับ นี่จะเป็นเหรียญพระเศียรขวาง 90 องศานะครับ เหรียญพระเศียรขวาง 90 องศา เดี๋ยวหมุนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง 90 องศานะครับ ทีนี้ที่ครูโด่งตามหาอยู่นะครับ ก็คือครูโด่งอยากได้พระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงถ้าโดยปกติแล้วเหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์นี่จะเป็นพระเศียรกลับนะครับ เหรียญที่ครูโด่งได้มาจะเป็นพระเศียรขวางนะครับทีนี้ครูโด่งอยากได้เหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรตรง 25 สตางค์ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีลองเช็คดูหน่อยนะครับ ลองเช็คดูหน่อยไม่ว่าเป็นพศอะไรก็ได้ครับครูโด่งก็รับอยู่นะครับ ขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับ800 700 800 ถึง 1,000 บาทนะครับถ้าเกิดเหรียญสวยๆหน่อย ลองเช็คดูนะครับครูโด่งก็มีเฉพาะเหรียญนี้นะครับขวาง 90 องศาบ้าง ขวางอยู่ที่ 7 หน่อยเดียวครับเฉียงก็มี นี่ครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีทักทายเข้ามานะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ลองเช็คดูนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ครูโด่งเองเชื่อว่ามีอยู่ในมือเพื่อนๆหรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้สังเกต ลองสังเกตดูนะครับก็จะได้สตังค์ใช้นะครับแล้วก็ครูโด่งก็ได้ของสะสมมาด้วย ขอให้เป็นพระเศียร ตรงนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่ง Coin และครูโด่งChannel ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on.